สวัสดีครับพี่บีทวันนี้เราจะมาแนะนำรถ
ครับผม
Kawasaki ZX6 กันว่าเรามีกี่คันและมีกี่สีกันบ้างนะครับวันนี้
ครับ มีให้เลือก4คันครับตอนนี้
มีให้เลือก4คันในร้านบีทช็อปนะครับ
เขียวมะนาว
เขียวมะนาวทั้ง 3-4 คันเลย
4คันเลยครับผม
จะแนะนำครับพี่ในคัน600 ซีซีครับที่ซื้อแล้วคุ้มนะครับผมแนะนำว่าจะเป็น ZX6 ในราคา 200,000 ปลายๆ
เบาๆดาวเริ่มต้นแค่
เบาๆนะและ
9,000 บาทเอง
ได้ระบบแบบว่า636 ซีซีมี Quick Shifter ด้วยนะครับคุ้มมากในรถรุ่นนี้และของเรานะครับก็จะมีของแต่งกันมาด้วยใช่พี่บิ๊ก
ได้ของแต่งทุกคัน
แนะนำ
ไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งกันสะบัดนะครับได้ท่อแต่ง
แล้วรถแต่ละคันนะครับพี่บิ๊กเรา
ทุกคัน สีเดิมทั้งคันไม่มีลม
ไม่มีล้มแน่นอน
ไม่มีชนนะครับร้านเราการันตี
รับประกันอะไรพี่เลขไมล์
รับประกันเลขไมล์แท้ให้นะครับถ้ามีการกอไมล์คืนเงิน 100% เต็มคืนนะครับ
โอ้โห ร้านใหญ่ครับซื้อแล้วสบายใจครับมาซื้อที่นี่ครับเรารับประกันทั้งเลขไมล์รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ
ครับผม
ได้ของแต่งกันมาด้วยคุ้มๆครับ
นี่ครับเป็นยังไงรีวิวดู
มาดูกันครับอย่างเช่นคันนี้ จะมีการสะบัดมีท่อแต่งยางดอกเต็ม
สีเดิมทั้งคัน
นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังเครื่อง600 ซีซีกันนะครับ
คัด